สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับจัดส่งนะครับ คูโบต้า L4708 นะครับวันนี้ลูกค้าจากอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับผม พรุ่งนี้เช้าก็เดินทางถึงเรียบร้อยนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองอย่างนี้นะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้งสองสาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทร 087-522-3883 นะครับผม มีให้ชมหลากหลายรุ่นนะฮะโทรมาสอบถามกันได้นะครับขอบคุณลูกค้าจากเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับโอเคครับสวัสดีครับ